เฮ้ยสามสองหนึ่ง go เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมต้าจากช่อง tartono เกมมิ่งนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่กันในรายการรีวิวปืนนะครับโหรายการนี้จะเป็นการบอก stat ทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับปืน ผมจะทำไล่เป็นคลิปละปืน เอ้ย ปืนละคลิป เออ ใช่ ปืนละคลิปนะครับ ครับ ก็ ก็ไปดูกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดฝึกซ้อมส่วนตัวนะครับ จริงๆผมอยากใจจริงของผมนะครับ อยากไปฝึกซ้อมในโหมดอ่าโหมดฝึกฝึกรวมมากเลยนะครับ แต่มันจะมีความแหลกเกิดขัดข้องนู่นนี่ มีคนมาแย่งเรายิงเป้าอะไรก็แล้ว แต่มีคนมาแย่งของก็เลยเล่นในโหมดฝึกส่วนตัวดีกว่านะครับ ครับ ปืนที่ผมจะมาเล่นเอ่อมาสอนกันมามาบอก stat กันวันนี้ก็คือปืน KSG นะครับ อ่า ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับ KSG ก็ ขอเก็บขอเก็บของแป๊บนึงนะครับทุกคน ก็รอแป๊บนึงนะครับ ครับสำหรับ เอ่อ ก็มาถึงตรงที่ซ้อมกันแล้วนะครับสำหรับ KSG ของเรานะครับ พระเอกของเราในวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแบบชัดๆให้ดูนะครับ อ่า ในสาม สอง หนึ่ง อ่า ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมครับ นั่นคือภาพชัดๆนะครับ แล้วเรามาดูกันที่ อ่า สเปคของปืนกันบ้างนะครับ ปืนนี้จุได้เก้านัดนะครับ ใช่ จุได้เก้านัดครับ แล้วก็ เก้า นัดเท่ากับหนึ่งแม็กนะครับ ส่วนความดีดของปืนก็อยู่ในระดับ อ่า เขาเรียกว่าที่เรียกว่าต่ำได้เลยนะครับ ส่วนระยะในการยิงก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ที่ควรใช้ในการยิง และจำเป็นต้องใช้ สามสิบ เมตร ไม่แนะนำนะครับ ก็ส่วน damage ที่เข้าหัวคือ สามสิบสอง กับ damage ที่เข้าตัวคือ สิบหก นะครับ ครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันโดยที่เราไม่ใส่อุปกรณ์แต่งอะไรเลยนะครับ ว่าปืนมันจะดีดหรือว่าอะไร เราผมจะยิงแบบไม่เล็งก่อนนะครับ อ่า อยู่ในที่เรียกว่านิ่งได้เลย นี่คือ สิบ เมตรนะครับ และนี่คือ ยี่สิบ เมตรนะครับ ยิงไม่โดนถ้าไม่เล็งนะครับ อ่า เรามาดูกันที่ สิบ เมตรตอนเล็งกันบ้างดีกว่านะครับ โป้งเข้าไป สามสิบสอง นะครับ แล้วมาดู ยี่สิบ เมตรนะครับ ตึบเข้านะครับ แต่ก็โดนน้อย สามสิบ เมตรนี่แทบไม่โดนเลยนะครับ ก็มาดูใส่ของแต่งกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ของแต่งชิ้นแรกที่เจอบ่อยและเจอง่ายที่สุดนั่นก็คือขาจับนะครับ อ่า ทำให้ปืนนิ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาจับเราไม่สา อ่า ของอัน ของปืน KSG เราไม่สามารถใช้แบบสามเหลี่ยมได้นะครับ ใช้ได้แบบจับตรงเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีแม็กลดความเร็ว อ่า การรีกระสุนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณจาก หก วินะครับ กลายเป็น ห้า วินะครับ รีกระสุนของ KSG แบบถ้าไม่ใส่ก็คือประมาณ หก วินะครับ ใส่แล้วก็จะเหลือ ห้า วิ แล้วอันนี้ก็ทำให้สามารถแบบ อ่า ชิ้นส่วนชิ้น อ่า ปลายกระบอกปืนก็สามารถทำให้แม่นยำในท่ายืนยิงเฉยๆนะครับ ท่ายืนยิง ปืน KSG สามารถใช้ท่ายิงอย่างมั่นใจได้นะครับ เป็นการยิงที่แม่นมากนะครับ ครับ ก็ส่วนการยิงต่อนัดนะครับ เวลาในการยิงนัดหนึ่งประมาณหนึ่ง หนึ่งนัดนะครับ ต่อสองวิ ก็คือยิงโป้งรอสองวิ แล้วก็ยิงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ส่วนสำหรับปืน KSG อ่า สามารถใส่ของได้ตามนี้นะครับ ที่ผมเปิดขึ้นมาให้ดูนี่เลยนะครับ ส่วน scope ที่ใส่ได้สูงสุดก็คือ อ่า scope สองนะครับ scope ต่ำสุดก็คือ อ่า red dot นะครับ หรือ scope scope หนึ่งนะครับ ครับ ก็มาดูกันที่ของแต่งทองกันบ้างนะครับ ของแต่ง ของแต่งทองนะครับ เอ้ย อ่า เฮ้ย อยู่แมน เอาลูกซองขึ้นมา KSG มาดูกันที่ KSG สโคปสอง ยิงเข้าหัวแม่นมาก ก็พอได้นะครับ เราลองยิงใกล้ๆกันดีกว่า ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็จะให้เป็นปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ผมอาจจะรัดคิวทำให้ก่อนนะครับ ปืนในวันนี้ KSG ก็อยู่ในตระกูลลูกซองนะครับ แล้วปืนต่อไปจะเป็นอะไรให้ทุกคนทายสามารถเม้นใต้คลิปทายได้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ถึงเวลาสมควรแล้วก็หวัดดีทุกคนก็ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Sun or when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
เอามาเร็ว โอ้เริ่มอัดคลิปแล้ว เร็ว
อะไรนะไม่อัดโว้ย
ไปยืนอยู่ข้างๆกันไปเวน
อัดทำเหี้ยอะไร
หยุดหยุดหยุดพูดก่อน